เทรนความคิดแบบนี้คุณก็มีทุกอย่างได้ อะไรที่คุณคิดอ่ะ มันเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นลองตรวจตราความคิดตัวเองดูว่า ส่วนใหญ่สิ่งที่ฉันคิดในตอนนี้ ฉันคิดถึงสิ่งที่อยากให้มันเกิด หรือไม่อยากให้มันเกิดกันแน่ พูดง่ายๆคือ สิ่งที่ฉันคิดในตอนนี้ มันคือสิ่งที่ฉัน อยากได้ หรือสิ่งที่กังวล ถ้าคุณฝึกทักษะ ของการควบคุมความคิดให้ไปในทางที่คุณต้องการ ได้เชี่ยวชาญมากขึ้นแล้วเนี่ย เวลาคุณมีความคิดที่มันตรงกันข้ามกับสิ่งที่ต้องการอ่ะ คือสิ่งที่คุณกังวลน่ะผุดขึ้นมา คุณก็จะดีเทคมันได้ เวลาเราอยู่กับคนรอบข้างที่คิดลบอะค่ะ เราก็จะเป็นคนคิดลบ คนที่คิดลบๆแบบนั้นด้วย โดยไม่รู้ตัวสมมตินะ ว่าหน้าบ้านของคุณเนี่ย มันเป็นที่ทิ้งขยะ มันจะมีกลิ่นเหม็น คุณอยู่ตรงนั้นทุกวันทุกวัน อยู่เป็นเดือนอยู่เป็นปี คุณไม่ได้กลิ่นเหม็นเลยค่ะ เพราะอะไรคะ เพราะเคยชิน กับกลิ่นเหม็นนั้นค่ะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เทศบาล เขาบอกว่า อุ๊ย บริเวณตรงเนี้ย มันไม่ใช่ที่ทิ้งขยะอีกต่อไปแล้วนะ เพราะว่าเราอ่ะได้เตรียมที่ทิ้งขยะที่ใหม่ ไว้เรียบร้อยแล้ว อยู่ไกลเมือง อยู่นอกเมือง ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่เลย เพื่อไม่ให้เกิดมลพิษ วันต่อมาเขาก็เลยมาจัดการเอาขยะทุกอย่าง ออกไปจากข้างบ้านคุณ ตอนนี้มันไม่มีกลิ่นเหม็นแล้วค่ะ คุณเดินเข้าบ้าน คุณอยู่ในบ้าน บ้านฉันหอมจังเลย บ้านฉันอยู่แล้วสบายจังเลย ผ่านไป1เดือน ผ่านไป2เดือน มีคนที่ไม่รู้ค่ะว่า ไอ้ที่ตรงเนี้ยข้างบ้านเราอ่ะ มันไม่ใช่ที่ทิ้งขยะแล้วนะ เขาไม่รู้ เขาก็เลยเอาขยะ มาทิ้งเหมือนเดิม ทันใดนั้นคุณดีเทคได้ทันทีเลยค่ะว่า มันมีกลิ่นเหม็นอยู่ข้างๆบ้านคุณ นี่คือการเปรียบเทียบที่ง่ายที่สุดเมื่อพูดถึงการควบคุมความคิด แต่เดิมเราอยู่กับกลิ่นขยะนั้นมา เราไม่รู้สึกว่ามันเหม็น เราเคยชิน ก็เหมือนกับเราอยู่ในสภาพแวดล้อมของคนคิดลบๆ พูดลบๆ ทำลบๆ จนเคยชิน และเราก็เป็นคนที่คิดลบ พูดลบ ทำลบ นั้นด้วยเช่นกัน แต่วันหนึ่งค่ะ คุณได้มีข้อมูลใหม่ คุณได้มีความรู้ใหม่ ฉันไม่ต้องคิดลบก็ได้นี่หว่า ฉันสามารถเปลี่ยนไปคิดในสิ่งที่ฉันต้องการก็ได้นี่หว่า ฉันไม่อยากที่จะให้หัวสมองฉันเนี่ยมันเต็มไปด้วยความกังวล แล้วก็ก้อนขมุกขมัวสีดำอีกต่อไปละ ฉันอยากที่จะคิดแล้วมันลื่นรมอ่ะ คิดแล้วมันจะลงใจอ่ะ ฉันเปลี่ยนมันได้ ก็เหมือนกับวันที่เทศบาลเขามาย้ายขยะทุกอย่างออกไปจากข้างบ้านของคุณ ตอนนี้คุณรู้สึกปลอดโปร่งมาก เวลาฉันคิดอะไร ฉันก็ยิ้ม เวลาฉันคิดอะไร ฉันมีความสุขจังเลยอ่ะ ตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉัน enjoy กับการเป็นตัวฉันมากเลยอ่ะ ฉันชอบที่ฉันคิดดีๆแบบนี้ แต่พอวันหนึ่งมีคนที่ไม่รู้ค่ะ กลับเอาขยะมาทิ้งไว้ข้างบ้านคุณเหมือนเดิม ตอนนี้คุณมีทักษะแล้ว ว่า เฮ้ย ฉันไม่ใช่ความคิดลบอันนั้น ฉันสามารถเลือกที่จะคิดดีๆได้ คุณเลยได้กลิ่นเหม็นค่ะ คุณดีเทคได้ค่ะ คุณรับรู้ทันที คุณสัมผัสได้ทันทีว่า เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ คนคนนี้ที่กำลังพูดกับฉันอยู่ เขาเป็นคนที่มีความคิด ที่ไม่ตรงกับฉัน เขาก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังอยู่ตรงนั้น มันเป็นความผิดของคุณ คุณสามารถบอกเขาได้ว่าฉันไม่ฟัง คุณสามารถบอกเขาได้ว่านี่ไม่ใช่ที่ทิ้งขยะอีกต่อไป ให้กรุณาย้ายขยะที่คุณเพิ่งทิ้ง ออกไปทิ้งในที่ที่ควรจะทิ้ง ชัดเจนไหมคะ ไปฝึกนะคะ แต่เดิม เราอาจจะเป็นความคิดลบนั้น แล้วเราก็ไม่รู้ตัว วันนี้ครูมากระตุกให้คุณได้เปิดสวิตช์พลังวิเศษในตัวของคุณ คุณมีอยู่แล้วค่ะ ครูแค่มากระตุกให้คุณรู้เท่านั้นเองว่าคุณเปิดสวิตช์มันได้ แล้วต่อจากนี้คุณก็สามารถเลือกในสิ่งที่คุณต้องการเท่านั้นได้ค่ะ มันไม่แปลกนะ ถ้าคุณสามารถคิดในสิ่งที่คุณต้องการ คิดแล้วคุณก็ยิ้มแล้วก็รื่นรมมีความสุข แต่อีกวินาทีต่อมา คุณเผลอไปคิดถึงสิ่งที่กังวล วินาทีต่อมา คุณเผลอไปคิดถึงสิ่งที่รู้สึกผิด มันก็ไม่เป็นไรนะ แต่ขอให้มีทักษะในการดีเทคอะนี่ฉันกำลังคิดถึงสิ่งที่ไม่ต้องการอยู่ เปลี่ยนมันซะ คุณเปลี่ยนมันได้ นี่คือพลังในตัวคุณค่ะ เอาสิ่งที่ครูถ่ายทอดตอนเนี้ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ ใครอยากมาลงลึกทุกๆรายละเอียดกับเรื่องของความคิด ไปเจอกันในคอร์สออนไลน์พลังความคิดเนรมิตชีวิตให้เป็นเลิศ แล้วคุณก็จะได้รู้จริงๆว่าทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของฉันน่ะมันมีแต่เรื่องดี แล้วก็จะได้ไม่ต้องกังวล ไม่ต้องรู้สึกผิด แล้วก็ใช้ชีวิตเหมือนกับว่าคุณกำลังได้รับของขวัญตลอดเวลา ของขวัญภาษาอังกฤษพูดว่าอะไร present present แปลว่าของขวัญ อีกความหมายหนึ่งของ present แปลว่าปัจจุบันค่ะ ทุกขณะในปัจจุบันเนี้ย มันคือของขวัญในชีวิตของคุณนะ ไปเจอกันในคอร์สพลังความคิดนะคะ มูลค่าของมันอะ 15,900 บาท ซึ่งครูมองว่าคุณค่าของมันอะเกินราคานี้อยู่แล้ว ลองคิดดูสิว่า คุณแค่รู้กฎของความคิด คุณแค่ขอบคุณเป็น คุณแค่ รู้ว่าจะควบคุมความคิดตัวเองยังไง เทรนความคิดอย่างเงี้ย แล้วคุณก็มีทุกอย่างได้อะ มันเกินไหม มันเกินกว่า 15,900 ไหม มันเกินอยู่แล้วค่ะ แต่ใครที่ดูไลฟ์นี้อยู่ ครูให้ราคาพิเศษที่ 7,900 บาท แคปหน้าจอนี้ ทักมาที่ Line @kruivy นะคะ และถ้าเกิดว่าใครนะคะ ที่บอกว่า อยากคุยกับครูอะค่ะ เพราะว่าหนูไม่สามารถที่จะควบคุมความคิดได้เลยอะหนูไม่สามารถที่จะเลิกกังวลได้เลยอะ หนูไม่สามารถที่จะ ออกจากความคิดลบๆ เพราะหนูฝึกแบบนั้นมานานเหลือเกินได้เลยอะค่ะครู อยากให้ครูช่วยอะค่ะ มา private กับครูค่ะ ครูจะได้ช่วยให้คุณ สามารถคิดในสิ่งที่คุณอยากจะคิดได้จริงๆ เพิ่มจากราคาคอร์สออนไลน์เนี่ยอีกแค่ 10,000 บาท นั่นหมายความว่า private กับครูไอวี่แบบออนไลน์เรื่องของความคิดราคาพิเศษให้ในไลฟ์นี้อยู่ที่ 17,900 บาท แล้วคุณได้รับคอร์สพลังความคิด ไปเรียนด้วย แนะนำคอร์สพลังความคิดเนี่ยคุณสามารถเรียนทบทวนได้หลายรอบ และคุณควรจะเรียนหลายรอบ แต่ถ้าอยากให้ครูช่วยแบบเฉพาะตัวคุณก็ private coaching เรื่องของความคิด แล้วพบกันนะคะ แคปหน้าจอนี้ทักไปที่ Line @kruivy ใส่แอดนำหน้าตามด้วย KRUIVY แล้วไปเจอกันนะคะ